เขาอาจคือเนื่องจากไทยภักดีมีอันเดียว ไทยภักดีเขาไม่ไปร่วม เพราะว่าเขามีคนเดียว มันไม่เพียงพอสำหรับให้ตำแหน่งรัฐมนตรี ส่วนรวมไทยสร้างชาติเนี่ย ก็มีสสกี่คน รวมไทยสร้างชาติได้มากี่คนนะคะ รวมไทยสร้างชาติก็ไม่พอที่จะให้ตำแหน่งรัฐมนตรีเหมือนกัน เออ คือจำนวนสสมันน้อยเกินไป รวมไทยสร้างชาติสองคนใช่ไหมอ๋อสองคน ก็ไม่พอ ไม่พอ ปกติเนี่ย โควต้ารัฐมนตรีคือนะคะสิบคนต่อหนึ่งตำแหน่งรัฐมนตรีอ่ะโดยเฉลี่ยนะ หรือประมาณนะเจ็ดแปดคนเนี่ยถึงจะได้หนึ่งตำแหน่งรัฐมนตรี แต่ว่ารวมไทยมีสองคนไม่พอ พี่แป้งเข้าได้หรือไม่ เออ กูไม่รู้แน่กูไม่รู้แป้งไหนเนาะถ้าเกิดเธอหมายถึงคนที่เธอก็รู้ว่าเป็นใครหรืออะไรก็ตาม ถ้าเธอถามฉันนะเอ่อสุดท้ายแล้วน่าจะได้เข้า สุดท้ายแล้วน่าจะได้เข้าแต่แต่นะ แต่นะ ถ้าประชาธิปัตย์ถ้าประชาธิปัตย์เข้า พี่แป้งจะไม่ได้เข้า ถ้าประชาธิปัตย์เข้านะ ทราบมาว่านะ ทราบมาว่าถ้าประชาธิปัตย์เข้านะคะ ถ้าประชาธิปัตย์เข้า ถ้าประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล กล้าธรรมนัสจะไม่ได้เข้า ประมาณนั้น อันนี้เท่าที่ทราบมาณเวลานี้ แต่เบื้องต้นเนี่ย ได้ข่าวว่าเขานัดเจรจากันแล้วนี่ นัดนัดเจรจากันกันแล้ว เขาคุยกันนอกรอบแล้ว เห็นเลขาเห็นเลขาพรรคเห็นเลขาพรรคกล้าธรรมนัสเนี่ย <laughs> กล้าธรรมนัสเห็นเลขาพรรคกล้าธรรมเนี่ยเขาบอกแล้วคุณไผ่ลิกอ่ะเขาบอกว่า ตอนนี้ดีลกันคุยกันกับเลขาพรรคภูมิใจไทยแล้ว แต่การดีลหรือคุยกันเนี่ยจะนัดวันคุยกัน แต่ยังไม่รู้ว่าเขาจะร่วมหรือไม่ร่วมหรือได้หรือไม่ได้ แต่เขานัดคุยกันแล้ว อันนี้เบื้องต้นนะอ่าสวัสดีค่ะทุกคน ส่วนประชาธิปัตย์เนี่ย ถ้ามีกล้าทำประชาธิปัตย์เนี่ยเขาน่าจะยืนเป็นฝ่ายค้าน เพื่อที่จะเขาเรียกว่าทำทำผลงานให้ top form ในการตรวจสอบ เสร็จแล้วก็เพื่อกอบกู้พรรคอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ คิดว่าเฉยๆนะ แต่เบื้องต้นเนี่ย ถ้าเข้าได้เขาคงเข้าแหละ เพียงแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณอภิสิทธิ์ที่เป็นหัวหน้าพรรคตอนนี้ คณะที่เป็นหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้เป็น คณะที่เคยดีล กับคุณ เนวินแล้วก็คุณอนุทิน เมื่อตอนสมัยปี ห้าสาม เพราะฉะนั้นถ้าเขายังคุ้นเคยกันอยู่ ก็น่าจะดีลกันง่ายเพียงแต่จุดยืนของทางประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์ก็คือว่า เขาจะ ร่วมรัฐบาลกับผู้ใด เขาก็จะ ต้องไม่มีพรรคกล้าธรรมไปร่วมด้วยประมาณนั้นนะคะคือเขายืนในหลักการของของเขาแบบนี้นะคะโอเคเบื้องต้นประมาณนี้นะคะ ถ้าร่วมก็ผิดจุดยืน ใช่ค่ะ ถ้าคุณอภิสิทธิ์อยู่เนี่ยไม่น่าจะสามารถไปร่วมได้ นะคะ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนสบู่แดงใช้ดีมากใช่ไหมคะ พวกส้มจะพยายามให้เลือกตั้งเป็นโมฆะเป็นไปได้ไหมไม่ค่ะยาก เพราะว่าทุกฝ่ายล้วนปั่น ล้วนมีเหตุผล แต่ขณะเดียวกันกว่าจะโมฆะก็นู่นน่ะ ชัดหน้านู่นน่ะ เป็นปี ทำไมส้มไม่กล้าร่วมรัฐบาล ทำไมส้มไม่กล้าร่วมรัฐบาลเพราะเดี๋ยวโดนด่า เนื่องจากประกาศหลักการไว้ว่าจะไม่ยกมือให้อนุทินเป็นนายก แต่ก็คงจะไม่มีใครยกมือให้เท้งเป็นนายก มีคนบอกว่ามาร์คจะลาออกอีกรอบไหมถ้าเกิดมีการไปร่วมแล้วมีเทาไปร่วมแล้วก็มีกล้า คุณอภิสิทธิ์เขานำทัพ ถ้าหัวหน้าไม่ไม่ไปร่วม ก็ไม่น่าจะมีใครสามารถลากกันไปร่วมได้ นะคะ ได้สบู่อุดหนุนสบู่แล้วนะคะตามมาจากอาจารย์เบียร์สบู่ดีมาก สบู่ดีมากทุกคน บางคนบอกว่า เอาท่านอภิสิทธิ์ไปเป็นประธานสภาแล้วเอาประชาธิปัตย์อีกยี่สิบเอ็ดเสียงเข้ามาร่วมอันนั้นก็โมเดลนั้นก็เกิดจาก ไอเดียของดร.มัลลิกานั่นแหละ แต่ว่าน่าจะยาก เออ อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ยี่สิบสองเสียงประชาธิปัตย์ไปร่วมโดยที่อภิสิทธิ์เป็นประธานสภา คืออาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้แต่ก็ต้องไม่มีกล้าทำอยู่ดี ตอนนี้เสียงกล้าทำเนี่ยเขาห้าสิบสี่เสียงประชาธิปัตย์มันยี่สิบสอง ภูมิใจไทยเกาะ มัด พรรคเพื่อไทยแน่นแล้วตอนนี้ ก็เป็นเสียงข้างมาก แต่ยังไม่ปีแต่ยังไม่ไม่มากเท่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดสินใจ เท่าที่ทราบเนี่ย เขากำลังตัดสินใจอยู่ว่า ระหว่างกล้าทำกับประชาธิปัตย์ เขาจะเลือกช็อปอีกพรรคหนึ่งอ่ะเอาใครมา ส่วนพรรคเล็กๆอื่นๆเนี่ย เขาน่าจะเก็บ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 พรรคเล็กๆอื่นๆไปร่วมโดยที่ ไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะมีน่าจะได้สัดส่วนไปละ น่าจะได้สัดส่วนไปละแต่มันจะมีพรรคที่ ระดับห้าเสียงหกเสียงเนี่ย พวกนี้อาจจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยหรืออะไรพวกนี้อาจจะไป นะคะอาจจะมีไปร่วม เขากำลังเจรจากันอันนี้คือตามรายงานข่าวนะคะ ค่ะตามรายงานข่าว มีคนเข้ามาบวยดร.มัลลิกาบอกว่า โอ๊ย ก็วนไปวนมา ไปขี้ค่ะ ไปขี้ค่ะ ถ้าดร.มัลลิกา พูดไม่ถูกใจและพูดไม่ทันใจวนไปวนมาพี่ไปขี้ค่ะ ไปขี้แล้วนอนซะโอเคนะคะ ค่ะ อีฉันก็พูดของอีฉันอยู่อย่างเงี้ยค่ะอีฉันจะวนไปในในไหนวนไปในอ่างวนอยู่ในปากของดิฉันก็อยู่ในปากของดิฉันเนี่ยค่ะดังนั้นถ้าเกิดเรารีบหรือว่าเราไม่ถูกใจ เอาหัวแม่มือสไลด์แล้วก็ปัดออกแล้วก็ไปดูคนอื่นไปดูไลฟ์ของคนอื่นนะคะซึ่งมันมีคนไลฟ์เยอะมากไปดูไปไปดูเลยไปดูอันอื่นเลยนะคะนะคะค่ะค่ะหรือไม่ก็คือ ไปขี้แล้วก็ นอนซะ วันนี้เปิดรายการมาช้านะคะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดอะไรเยอะแยะมากมายนักหรอกค่ะวันนี้ นะคะทุกคนสวัสดีทุกคนมีคนบอกว่าขายแว่นไหม <laughs> ไม่ได้ขายแว่นค่ะ ขายสกินแคร์แป้งผ่องใช้ดีจริงๆฉันบอกแล้วไงแป้งผ่องมันเลิศมาก เขาให้สีเขียวยอมรับในส่วนที่เหลือ ว่ายอมรับได้หรือไม่เขาให้สีเขียวยอมรับในส่วนที่เหลือว่ายอมรับได้ไหมโอ๊ย ปวด อืมกูก็มึงเรียงประโยคยังไงว่ากูงง แม่สวยขึ้นทุกวันฉันเป็นคนสวยปกติค่ะไม่ได้สวยขึ้น เป็นคนสวยปกติไม่ได้สวยขึ้น ได้ยันแล้วค่ะส่งไวมากขอบคุณค่ะหมอวรงค์กับคุณพีรพันธ์ ได้ร่วมรัฐบาลไหมคะ ดิฉันก็ เดานะ ดิฉันเดาว่าไม่ร่วม ดิฉันคิดว่าคุณหมอวรงค์คงจะ สร้างปรากฏการณ์เป็นฝ่ายค้านในสภาเพื่อการตรวจสอบ ส่วน รวมไทยสร้างชาติมีแค่สอง สองคนเนี่ย ไม่เพียงพอสำหรับ มีรวมไทยสร้างชาติมีกี่คนนะฉันก็ ฉันก็ไม่ได้นับเนี่ย จำผิดจำถูกเนี่ยถ้ารวมไทยสร้างชาติมีแค่สองคนใช่ไหม ถ้ารวมไทยสร้างชาติมีแค่สองคนน่ะไม่ได้ร่วมเพราะว่ามันไม่พอกับตำแหน่งรัฐมนตรีไงนึกออกใช่ไหม ยากมากเลย คุณพีรพันธ์จะพาพรรคไปร่วมได้อย่างไรเล่า ถ้าหากว่าไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วมีแค่สองคนเนี่ย มันไม่เพียงพออ่ะเขาจะให้เหรอ เขาจะให้ตำแหน่งรัฐมนตรีเหรอมีแค่สองคนเองอ่ะ มีแค่สองคนเองอ่ะ จะได้รัฐมนตรีหนึ่งกระทรวงทีเดียวเหรอ เหรอ ขนาดประชาธิปัตย์เนี่ยมียี่สิบสองคนน่ะ ถ้าจะต้องได้ก็ต้องได้สองสองกระทรวงอ่ะ สองว่าการ เออเธอนึกออกปะ เพราะฉะนั้นก็ยาก มีคนบอกว่าไม่อยากให้หมอวรงค์ไปอยู่กับฝ่ายค้าน รวมกับ ส้มเน่าเลยค่ะคุณกังฟูร่วมไหมแม่คุณกังฟูได้มาหกเสียงนะ กังฟูได้มาหกเสียง หกเสียงเนี่ย ก็ได้จะก็น่าจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยหนึ่งตำแหน่ง จะไปร่วมไหมล่ะ ก็อาจจะไปร่วมนะ เออ ดรพูดดีในถกไม่เถียงเรื่องอะไรนะ เรื่องตั้งบริเรื่องตั้งบริษัทสื่ออาจถูกร้องใช่ ไอ้กรณีคือ ไอ้กรณีบริษัทสื่อ ที่อยู่อาชั้นสี่ของอนาคตหมดเนี่ย มึงเชื่อกูเหอะร้อยทั้งร้อยมีคนร้องแน่ มีคนร้องแน่ มีคนร้องแน่ ก็ คุณจะมาตีขลุ่มว่าผิดหรือไม่ผิดคุณไม่ใช่ศาล คุณอ่านกฎหมายครบหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ตอนนี้มาตีปลาหน้าไซก่อน ใช่ไหม ตอนนี้มาตีปลาหน้าไซก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย กลัวกลัวจะโดนยุบพรรคไงก็เลยมาตีปลาหน้าไซว่าการที่พรรคถือหุ้นสื่อไม่ผิดกฎหมาย การที่กรรมการบริหารพรรค นะ ไปถือหุ้นสื่อการที่สื่อการที่พรรคเป็นเจ้าของสื่อไม่ผิดกฎหมาย คือพูดตรงๆนะ พรรคไหนเป็นเจ้าของสื่อเนี่ยปกติคุณก็เดาออกว่าสื่อนี้เชียร์ใครสื่อนี้เชียร์ใครอันนั้นคุณคุณเห็นหน้าดาดๆแต่ ข้อเท็จจริงที่ปรากฏอย่างที่เห็นน่ะ สื่อนั้น ปรากฏอยู่ในที่ทำการพรรคเลย เป็นบริษัทสื่ออยู่ที่ทำการพรรคเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่า สเปกเตอร์ซีเนี่ยโดนร้องแน่นอน หางว่าวที่ยาวออกมาจาก คุณหนูแก้วตาเนี่ย ดิฉันคิดว่าไม่รอดโดนร้องแน่ สวัสดีทุกคน มีคนบอกว่ายุบแล้วยุบอีกส่วนใหญ่เขาจะ โดนยุบหรืออะไรพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใครจะไปล้มอะไรเขาได้นะ โดนสะดุดหัวแม่ตีนตัวเองทุกรอบเลย คือเขาเป็นคนที่ไม่อ่านกฎหมาย หรือไม่ก็คือทนายของพรรคเขาเนี่ย ไม่มีเวลาทำงานหรือไม่ก็คือทำงานแล้วไม่ได้ประสิทธิภาพ คือสะดุดหัวแม่ตีนทุกรอบคือเป็นเด็กเอาแต่ใจอะ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยผิดกฎหมายคือบางคนบางทีเรื่องบางเรื่องก็ไม่ค่อยมีใครรู้อย่างบริษัทสเปกเตอร์ซีเนี่ย ถ้าเกิดยายแก้วตาไม่ออกมาพูดเนี่ยคนอื่นจะรู้ว่ามันเป็นบริษัทเลยอะ ตอนแรกถ้าเกิดเข้าใจว่าเป็นทีมงานด้าน ถ้าเป็นทีมงานของพรรคแล้วทำงานทางด้านการ เอ่อถ้าเป็นทีมงานของพรรคอยู่ชั้นสี่บริหารจัดการด้าน ไอทีบริหารจัดการด้านข้อมูลข่าวสารบริหารจัดการด้านการตอบโต้ข้อมูลข่าวสารหรือเป็น Information Operation ก็ไม่ได้เป็นผิดอะไร แต่ปรากฏถ้าเกิดมึงเป็นบริษัทสื่อ และปรากฏมึงเป็นบริษัทสื่อที่เป็นของพรรคและพรรคยอมรับว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทสื่อของพรรค อันนี้เนี่ย มีร้องแน่นอนตีความแน่นอนโดนยุบพรรคนี่หรือไม่เนี่ยต้องไปยื่นดูก่อน ช่อไม่ใช่ผู้ตัดสิน ช่อไม่ใช่ศาล เราเป็นศาลพระภูมิข้างที่นั่งตรงนั้นตรงนี้ ไม่ใช่คนตัดสิน คนตัดสินต้องเป็นพวกกระบวนการตัดสินยุติธรรมที่มีคนยื่นไปร้องมึงเชื่อไหมมีคนยื่นร้องอะ เอาภาษีของประชาชนไปทำสื่อพรรค ไปทำสื่อไปทำบริษัทสื่อเขามีบริษัทสื่ออยู่ในที่ทำการพรรคอยู่ชั้นสี่ บางทีก็อยู่ชั้นสาม ขณะเดียวกันก็ไม่ได้เป็นรายงานให้สสซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนของพรรคเนี่ยรับทราบว่าทำงานอย่างไรทำงานอะไร เข้าใจยัง แต่กรณีที่ สื่อ ช่องนะสมมติสื่อช่อง เอ อ่ะสมมตินะคะสื่อช่องหนึ่ง สื่อช่องหนึ่งเชียร์พรรคการเมืองหนึ่ง โดยสื่อช่องหนึ่งนั้น นะคะเขาเนี่ยเชียร์เพราะว่าเขาเป็นสื่อของพรรค แต่ในแง่ของนิติกรรมอ่ะ มันตัดขาดกันไง แง่ของนิติกรรมมันตัดขาดกันสมมุติเฉยๆนะคะ สมมุติเฉยๆนะคะสมมุติว่า ดร.มัลลิกาสื่อดร.มัลลิกา เชียร์สมมุตินะคะสื่อดร.มัลลิกาเชียร์พรรคประชาธิปัตย์ แต่ปรากฏว่าใครๆก็รู้ว่าสื่อดร.มัลลิกาเนี่ยนะเป็นสื่อของพรรคประชาธิปัตย์สมมุติเฉยๆ แต่ปรากฏว่านิติกรรมมันขาดกัน การเชียร์หรือไม่เชียร์นั้นเป็นวิจารณญาณของสื่อนั้น ไม่ผิด แต่ถ้าเกิดบริษัทสื่อ เป็นของพรรคพรรคเป็นเจ้าของสื่อ แล้วที่ทำการเนี่ยอยู่ในที่เดียวกัน อยู่ในที่เดียวกันชั้นเดียวกันตึกเดียวกัน ยอมรับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า บริษัทจัดการตรงนี้จำกัดตรงนี้จัดการเกี่ยวกับ คอนเทนต์ด้าน ข้อมูลข่าวสาร ยุทธการยุทธศาสตร์ข้อมูลข่าวสาร ให้กับพรรคนี้ หรือไม่ก็คือรับจ้างพรรคนี้ทำด้านยุทธการข่าวสารสรุปเลยก็คือพรรคเป็นเจ้าของสื่อ ถือหุ้นสื่อส่วนกรณีถือหุ้นสื่อต้องไปดูว่าชื่อใครถือหุ้นบริษัทนั้นบ้าง ถ้านิติกรรมมันทับซ้อนกันดิฉันว่ามีสิทธิ์เสร็จ คุณจะมาด่าดิฉันไม่ได้นะว่าดิฉันอะมาเปิดประเด็นมึงไปด่าไอ้แก้วตาก่อนขณะเดียวกันดร.มัลลิกาก็เพิ่งจะสะดุ้งตรงที่ว่าอ๋อมีหน้าล่ะ คนเนี่ย โดนปิดปากเนี่ย เพราะว่าทัวร์เอาทัวร์ไปลงเขาอะ ก็มาจากตรงนี้ คุณไม่ได้ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการแค่ข้อมูลข่าวสาร แต่คุณเนี่ยทำการ Information Operation ไอ โอ จริงๆโดยวิธีการเนี่ย ปล่อยข้อมูลอย่างเช่นใช่ การทำโพลโพลชี้นำ การทำโพลโพลเหล่านั้นชี้นำโพลบนสื่อโพลบนสถาบันโพลบนอะไรก็ตามแต่โพลต่างๆที่ออกมาปรากฏมันผิดเพี้ยนเพราะคุณมี Information Operation ของคุณในการไปทำโพลในการไปเวลาสมมติ สื่อมวลชนทำโพลหน้าจอทีวี คุณใช้ ไอ โอ ของคุณเข้าไปทำโพล คุณได้เปรียบข้อมูลก็ผิดเพี้ยนเพราะ ไอ โอ ของคุณที่เข้าไปทำข้อมูลคุณเป็น account หรือบางอันเป็นแอคหลุม หรือบางอันเป็นแอคผี หนึ่งคนมีทั้งหมดประมาณยี่สิบแอค มันเหมือนกับสแกมเมอร์เลย เข้าใจที่พูดไหม มันเหมือนสแกมเมอร์เลยครั้งหนึ่ง ตอนที่มีการ อภิปรายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อีฟันจอบเนี่ยมิน่าล่ะ บริหารจัดการอยู่หน้า ตัวนี้ operate อยู่หน้าตัวนี้เลยแล้วมีกล้องอ่ะ เป็นร้อยอ่ะ มีกล้องมีจอจอมือถืออ่ะวางเป็นร้อยอ่ะเหมือนสแกมเมอร์เป๊ะเลยพฤติการของคุณจะต่างจากสแกมเมอร์อย่างไร อันนี้ก็ต้องชี้แจงต่อพฤติการของคุณต่างจาก ไอ โอ Information Operation อย่างไรพฤติการของคุณ ไอ โอ เนี่ยสามารถเนี่ยทำข้อมูลปล่อยออกไปชุดข้อมูลเหล่านั้นถูกปล่อยออกไปเป็นชุดข้อมูลที่ พุ่งไปสู่ประชาชนแล้วปรากฏชุดข้อมูลนั้นเป็นชุดข้อมูลผลิตซ้ำชุดข้อมูลผลิตโดยใช้อัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญ นึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าข้อมูลที่คุณปล่อยเข้าไปอย่างซ้ำๆโดยจับอัลกอริทึม หรือใช้อัลกอริทึมใช้ เอ ไอ อะ ของแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่น TikTok เนี่ยอย่างมีนัยสำคัญอย่างมีเป้าหมายเนี่ย เท่ากับว่าใช่มันอาจจะเป็นจรยุทธ์สงครามแหละ มันเป็นสงครามข่าวสารแหละ ทุกพรรคควรจะทำและทุกพรรคก็น่าจะทำ แต่บังเอิญพรรคคุณเนี่ยแตกต่างตรงที่ว่าคุณ จัดการ ภายใต้ บริษัทสื่อ โดยที่ข้อกฎหมายคือสสถือหุ้นสื่อไม่ได้กรรมการบริหารพรรคถือหุ้นสื่อไม่ได้ แต่ของคุณคือเอาพรรค ไปเป็นเจ้าของสื่อ คุณก็ต้องไปชี้แจงให้ได้เขากำลังสงสัยตรงข้อนี้ ส่วน การที่พรรคเป็นเจ้าของสื่อไม่ผิด ตามที่ช่อพูดว่าไม่ผิด มึงช่อไม่ใช่นักกฎหมาย แล้วก็ช่อก็ไม่ใช่ผู้ตัดสิน คนตัดสินนั่งรอตัดสินอยู่ถ้ามีคนเอาขึ้นสู่กระบวนการศาลสถิตยุติธรรมตัดสิน เข้าใจไหมคะ แค่นั้นเอง ดังนั้นกรณีสเปกตซี ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องคุณพี่พิธา ถึงแม้จะมีเรื่องของคุณพี่พิธาคีอวยมากลบมิดเลย แก้วตาปล่อยประเด็นออกมาวันเดียวฟึ่งฟึ่งฟึ่งเป็นไวรัลมีมตั้งปังปังปังเกี่ยวกับสเปกตซีปรากฏสิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ทุกอย่างกลบขี้หมดเลย กลบขี้หมดเลยโดยข่าวความรักอันหวานชื่นของ คุณพิทวยกับ สาวหมวยท่านหนึ่ง แต่ ไม่ค่ะข้อเท็จจริงมันเกิดแล้ว แม้คุณพิทวยกับสาวหมวยท่านหนึ่งจะลุกขึ้นมามีความรักกัน นะคะจะลุกขึ้นมามีความรักจะลุกขึ้นมาเอาเสาลงหลุมกันแต่ขณะเดียวกันก็ไม่สามารถที่จะกลบข้อเท็จจริงว่าไอ้บริษัทสเปกตซีเนี่ย มันเป็นบริษัทที่อยู่ในพรรค พรรคบริหารจัดการและจัดการพรรค และเป็นบริษัทสื่อ พรรคเป็นเสียเองถูกต้องค่ะ คุณเลี่ยงกฎหมายอยู่แล้วว่าสส ห้ามถือหุ้นสื่อ แต่ปรากฏคุณ ทำเสียเองคือเอาพรรค ไปเป็นเจ้าของสื่อ อันนี้คือข้อเท็จจริงตรงนี้ และข้อเท็จจริงนี้ไม่มีไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันเนื่องมาจากว่าสำนักข่าวอิสระก็ขุดออกมาว่า ชื่อใครเมียใครผัวใครสสคนไหนกรรมการคนใดใครที่เป็นผู้บริหารพรรคแพงอยู่หรือไม่ ไปเป็นผู้ถือหุ้น ประมาณนี้โอเคนะคะส่วนคุณจะทำผิดทำถูกทำไม่ถูกทำผิดทุกอย่างไปชี้แจงเอาเอง นะคะไปชี้แจงเอาเองในกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าฉันก็ไม่ใช่ผู้ตัดสินเพียงแต่ว่าฉันก็เป็นคนแค่สงสัยและฉันตกเป็นเหยื่อ ทำไมฉันถึงตกเป็นเหยื่อเพราะกระบวนการ ไอ โอ ของคุณ ใช่หรือไม่ ที่ทำให้ ฉันผู้ซึ่งวิจารณ์ พฤติการของพรรคแพงคุณมาตลอดโดนปิด โดนบล็อก โดนยิงสแปมโดน report กูถามว่าประชาชนหนึ่งคนคนนั่งดูดร.มัลลิกาเนี่ย มีอยู่ไม่กี่คนเนี่ยเขาจะมานั่งยิง report จนกระทั่งช่องปลิวไป สองพัน สองร้อย ช่องปลิวไปทันทีสองร้อยคะแนนได้อย่างไรกัน มันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นฉันต้องโดน report โดนรุม report เมื่อฉันโดนรุม report จนกระทั่ง ระบบ เอ ไอ ของ TikTok เนี่ย มันเห็นว่า ช่องกูเนี่ย มันเป็นช่องที่ กระทำความผิด กฎชุมชนของ TikTok เพราะมึงอยู่รุม report กูไง นั่นแหละ กูก็เลยโดนลบ คะแนนหายเกลี้ยงสองร้อยคะแนนกูก็โดนปิด ช่องกูก็เลยโดนปิดโดนปิดโดนปิดอยู่นั่นถามว่ามีส่วนไหมก็กูสงสัยอยู่นี่ไง ก็สงสัยอยู่นี่ไง ใช่และนี่คือสงครามข่าวสาร แบบเดียวกันกับที่คแมเนี่ย ทำกับเราตอนรบ แปะเลยคือสงครามข่าวสาร ที่คแมทำก็คือ อีบุญมานีซึ่งเป็นลูกของผู้นำประเทศมันเนี่ย เป็นคน operate ข้อมูลข่าวสารทีวีโทรทัศน์พัดลมรวมทั้ง การทำ ไอ โอ โจมตีประเทศไทยอ่ะมันทำมาแล้วไงที่เรารบกันมาสามรอบนั่นน่ะคแมมันทำให้เห็นเห็นเลยแล้วคแมมันก็ใช้ใคร ก็ใช้ ไอ โอ ที่มาจากไหนก็สแกมเมอร์ มันใช้สแกมเมอร์เลย เพราะว่ามันเนี่ย เป็นเจ้าของสแกมเมอร์ที่ขแมร์มันก็โจมตีประเทศไทยทั้งนี้เรื่องของข้อมูลข่าวสาร โดยใช้สแกมเมอร์ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ใช่ไหมก็ยังใช้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นชุดความข้อมูลที่ผิดด้วย ปล่อยออกมา จากโฆษกทุกฝ่ายของเขา ชุดข้อมูลเหล่านั้นปล่อยผ่านไปที่ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียซึ่งแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เขาใช้ในปฏิบัติการ ไอ โอ ถามว่า นะคะ พรรคส้มเนี่ย ไม่ได้ทำแบบเดียวกันกับที่เขมรทำตรงไหน ถามว่าตรงไหน แล้วชุดข้อมูลเนี่ยไม่ใช่ชุดข้อมูลประชาสัมพันธ์ตนเอง แต่เป็นชุดข้อมูล เป็นชุดข้อมูล ถูกต้องครบทุกเป็นชุดข้อมูลที่ขาดขาดวิ่นวิ่นเกินเกินและเป็นชุดข้อมูลคุณสังเกตไหมล่ะ คุณอาศัยอัลกอริทึมที่ feed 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 นำส่งนำส่งนำส่ง ของแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์ม เสร็จแล้วใช้ ไอ โอ ทำงานเหมือนสแกมเมอร์เลย สวัสดีค่ะ ใครไม่ชอบ แต่เข้ามานั่นแหละ มันมาหาข้อมูลความเคลื่อนไหวเพราะดร.มัลลิกาด่ามันทุกวันที่ดร.มัลลิกาวิจารณ์เนี่ยฉันไม่ได้รับจ้างใครมาด่ามึง กูก็วิจารณ์แม่งเกือบจะทุกพรรคทุกแพลงกูก็ด่าหมดอะ คำว่าด่าของดร.มัลลิกาคือการวิจารณ์ อย่างมี เหตุและผล ส่วนถ้าเกิดเธอเห็นว่าข้อมูลวิจารณ์ของฉันทำให้เธอเนี่ย ไม่ได้รับผลคะแนน จึงปล่อยสแกมเมอร์ มารัวยิงสแปมของด็อกเตอร์กูถึงโดนปิดนั่นปิดนี่ปิดมันเป็นเขาเรียกว่า นึกออกใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์สงสัยค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์สงสัยถ้าเกิดจำ ทุกคนมีสิทธิ์สงสัย ถ้าจะให้หายสงสัยเนี่ยเอางี้ไหมล่ะ ถ้าจะเอากันจริงๆอ่ะ ฉันไปยื่นร้องต่อศาล กรณีที่ ช่องฉันโดนปิด สามสี่ห้าช่อง เสร็จแล้วเพื่อให้กระบวนการของศาล ไต่สวนให้ออกมาให้ได้ว่า กลไกและมนุษย์ตัวใดที่อยู่ในกระบวนการ report เพราะฉะนั้นเจ้าของแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์ม หรืออย่างเช่นเจ้าของแพลตฟอร์ม TikTok จะต้องเอาข้อมูลไปเปิดเผย จะต้องถูกเอาข้อมูลไปเปิดเผย ว่าอัลกอริทึมที่คุณบล็อกฉันเนี่ย นะ มนุษย์ตัวใดที่มันเป็นคนบอกว่าฉันทำผิด กลไกชุมชนของคุณ นี่ไง แล้วถ้าเกิดฉันสามารถนำสืบได้ สามารถเอาหมายศาลไปขอแพลตฟอร์ม เปิดเผยข้อมูลอัลกอริทึม มึงคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น มึงคิดว่าการหาข้อเท็จจริงกูต้องเอาหมายศาล ไปที่ TikTok แล้ว TikTok จะต้องเปิด ตามคำสั่งศาลให้ฉันได้เห็นข้อมูล นึกออกไหมว่าใครเป็นคน report report อย่างไร account ไหน ช่วงเวลาเท่าใดเมื่อใดอย่างไรเห็นไหม ถามว่ามันสามารถที่จะ เข้าไปถึงขั้นเออเสียเวลาหน่อย เสียเวลาหน่อยแต่กลไกมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดมันถึงลงถึงศาล นึกออกใช่ไหม เออ ตามนั้น